แค่เสียงอะไรขยับ มันไปแบบ อือหือ นี่ตีไม่กัดแน่นอนครับ โอ้ย โอ้ กัดอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้โลเลยอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับ วีหกครับเอาจนได้ครับ วีหกครับ วีหกครับโอ้โห ตัวเดียวพอเลย กลับบ้านโลด หัดเป็นฮันเตอร์วีหกครับผม ดำมืดเลย แล้ว เอาจนได้อะ โอ้ยเขี้ยวจัด กัดสนั่นหวั่นไหว กัดแต่ละดอก โลครับตัวนี้โลกว่า เขี้ยวแค่ไหนก็กัดบอกว่า โอ้โหโอ้ย เดี๋ยวดิโชว์จะเข้ามือ อย่างนี้หมดสิทธิ์ครับ โลครับตัวนี้ดำปึ๊ดเลยครับปลาน้ำดำๆครับผม แปลว่าหมายแถวนี้มันเขี้ยวครับปลาโอ้โห คนเข้าออกเป็นว่าเล่นครับโอเคครับเดี๋ยว หมดเวลาแล้วออกมาเช็คหมาย ครับผมเอกกระเท่าลกใช้ วี หก งัดกันมันๆครับผมกับคันแอคคอร์ดนาโน คันอะไรวะแอร์เกียร์ครับผมกับสาย พี อี สองโคนัทพัด หมายสภาพหมายเนี่ย ตรงนู้นเป็นหนองครับแล้วฝั่งนี้มันเป็นคลองครับ น้ำกำลังแบบจะลดจะลดเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เรียนต่อฝากผลงานนะครับผมเอกกระเทาลกใช้ วี หก ยกกันเพลินมันสุดยอดมากเลยแจ๋ว